พบและสัมผัสกับพระเอกรับเชิญค่ำคืนนี้ พระเอก น้องกร รัชชานนท์ วันนี้ ได้ให้เกียรติกับทีมงานการแสดงครับมา กับสายผลงานเพลงเพราะๆให้ได้สัมผัสกันครับ วันพรุ่งนี้ครับท่านผู้ชมถ้าว่างอย่าลืมไปแรงเชียร์แรงใจกับลูกกบเสียงหวานด้วย เราทำการแสดงกันที่ชัยนาท วัดวังเคียนนะ อย่าลืมเป็นแรงเชียร์แรงใจ ให้กับลูกของท่านหลานของคุณ
อ่อนจันทร์ ก็สวัสดีนะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่มารับชมนะครับรับเชียร์กันในวันนี้นะครับผมก็ยินดีนะครับที่มาได้มาร่วม เป็นส่วนหนึ่งนะครับของ ในทีมงานลูกกบเสียงหวานในวันนี้นะครับยังไงแล้วก็อยู่เป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับ พวกเราลูกกบเสียงหวานก่อนแล้วกันนะครับแล้วค่อยกลับกันนะครับผม ขอบคุณครับเดี๋ยวพบกับพระเอกผู้นำทีมงานต่อเลยนะครับพระเอกลูกกบเสียงหวานครับ